เพราะฉะนั้นนิติศาสตร์บัณฑิตท่านต้องจบค่ะถ้าจะให้ลูกหลานท่านเป็นสายเนี้ยสายทนายความอัยการผู้พิพากษาไม่จบไม่ได้ เอาถ้าจบมาแล้วล่ะ เรียนยากไหมนิติศาสตร์ยาก ใครที่จบนิติศาสตร์มันจะทราบดี ไม่มีข้อสอบ ปรนัย 100% มีทั้งบางมหาวิทยาลัยนี่มีอัตนัยล้วนเลย แต่ถ้ามสทก็จะมีปรนัยส่วนหนึ่งสัก40ข้อใช่ไหมและอัตนัยสัก 3-4 ข้อลักษณะเป็นต้นอัตนัยก็จะเป็น ปัญหาตุ๊กตาปัญหากฎหมายแล้วต้องเอาข้อกฎหมายมาจับและอธิบายให้ได้อะก็เหมือนกับให้ท่านเป็นผู้แก้ปัญหาน่ะสมมติในก ตีในกแอบทำร้ายร่างกายในขอสมมติโจทย์นะโจทย์ง่ายๆให้ท่านเห็นนะการทำข้อสอบกฎหมายนะ กฎหมายเป็นพันๆมาตราแล้วคนที่เรียนกฎหมายจะต้องจำทั้งหมดทั้งเป็นพันๆมาตราไหมทั้งประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ประมวลกฎหมายอะไรเยอะแบบเขาเรียกว่าจำหลักข้อกฎหมายมาเขียนค่ะ แต่ท่านเขียนเลขมาตราท่านต้องเขียนให้หมดนะเลขมาตรามาสมมติมาตรา59กฎหมายอาญาประมวลกฎหมายอาญามาตรา59กระทำโดยเจตนา ต้องอธิบายไปเลยถ้าบัญญัตินี่ท่านต้องเขียนทุกตัวเลย ในมาตรานั้นน่ะแต่ถ้าท่านบอกว่าในก ทำร้ายร่างกายในขอได้รับบาดเจ็บอ้าวมีความผิดอะไร การวางหลักกฎหมายต้องบอกหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ประมวลกฎหมายอาญาหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันนี้ได้บอกว่าการกระทำผิดอาญาต้องมีเจตนาเจตนาต้องประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลอันนั้นคือวางหลักไม่ต้องจำเลขค่ะจำหลัก อาจารย์จบนิติศาสตร์มาอาจารย์จำหลักข้อกฎหมายแล้วเอาหลักมาปรับกับเหตุการณ์ตัวอย่าง วางหลักก่อนกระทำผิดทางอาญาคือกระทำโดยเจตนาเจตนาต้องประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผลใช่ไหมถ้าใครบอกมาตรา59กระทำผิดอาญามาตรา59บัญญัติว่าท่านต้องเขียนหมดเลยเขียนทุกตัวในข้อนั้นเลยเสี่ยงกับการจำผิด จำไม่หมด แทนที่ใส่เลขมาตราไปแล้วแทนที่จะได้คะแนนดีโดนหักอีกเพราะว่าคำถ้าคุณเขียนว่า กฎหมายอาญามาตรา59บัญญัติด้วยว่าคำว่าบัญญัติคุณต้องเขียนทุกตัวอักษรในมาตรานั้นเลยมาตรา59ต้องยาว ใครจะไปเขียนหมดแต่ถ้าจำหลักเราก็จะบอกว่าหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หลักประมวลกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้การกระทำผิดอาญาต้องกระทำโดยเจตนาเจตนาต้องประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผล กรณีในกปรับและปรับหลักมาใช้กับกรณีในกตีในขอในขอได้รับบาดเจ็บการบาดเจ็บของในขอมาจากการกระทำของในกโดยเจตนาเพราะในกเจตนาทำร้ายร่างกายในขอให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส สรุปในกมีความผิดทางอาญา โดยเจตนาทำร้ายร่างกายในขอ แบบนั้นค่ะการทำข้อสอบกฎหมายให้ผ่านท่านต้องเขียนหลักก่อนวางหลักเอาหลักมาจับกับ กรณีปัญหาแล้วสรุปค่ะ แบบ